ที่คดีเกิด จริงๆเกิดในหลายพื้นที่แล้วก็เกิดขึ้นมาก่อนล่าสุดเนี่ย เกิดในพื้นที่ของผู้หากรณีที่ มีคนร้ายนะครับ ได้มา ลักเอาตัวแผงวงจรชิปสมองกล ของ รถแมคโครในพื้นที่ พยุหะจำนวน2รายสำคัญนั้น วันนี้ก็ทางรองผู้การก็ได้มาเร่งรัดดูความคืบหน้าเช่นกัน ซึ่งดูจากแผนพฤติกรรมแล้วเนี่ย ชื่อว่าคนร้ายเนี่ย นะครับได้ก่อเหตุมาหลายท้องที่หลายครั้งแล้ว ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดในหลายพื้นที่ ทั้งในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 1เองในเขตลพบุรีหรือตำรวจภูธรภาค 6ในพื้นที่ของ เพชรบูรณ์และนครสวรรค์ นะครับ ซึ่งกลุ่มคนร้ายเนี่ย คาดว่า อาจจะเป็นกลุ่มเดิมที่เคยก่อเหตุ ซึ่งบางส่วนก็เคยถูกจับกุมแล้ว แต่ขณะนี้ก็ หลบหนีอยู่นะครับ เคยถูกจับกุมได้ หนีประกันอยู่นะครับเราได้เฝ้าติดตาม